เช้าวันนี้ค่ะเราคงจะไปติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมสายหลักนะคะว่าขณะนี้อยู่ในระดับใดแล้วก็แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างค่ะท่านวิทูลคะ
ครับล่าสุดเช้าวันนี้นะครับระดับตลิ่งเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสามศูนย์ เมตรนะครับตอนนี้อยู่ต่ำกว่าระดับตลิ่งประมาณห้าสิบเซนครับ
อืม
แล้วก็แนวโน้มก็คือตอนนี้ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะจากการแจ้งเตือนของทางด้านสำนักงานชลประทานที่สามนะคะที่ได้มีการแจ้งเตือนมาว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีน้ำล้นตลิ่งนะคะอันน้ำล้นตลิ่งเนี่ยคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดแล้วก็พื้นที่ใดมีความเสี่ยงสูงสุดคะท่านท่านวิทูลคะ
ครับ ครับก็หากระดับน้ำนะครับยังคงเพิ่มในอัตราเดิมนะครับโดยประมาณสักประมาณสักสองเซนต่อชั่วโมงนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะล้นตลิ่งนะครับในบางจุดของอำเภอบางระกำเนี่ยวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมเนี่ยประมาณสักสามทุ่มนะครับในพื้นที่ลุ่มต่ำใกล้แม่น้ำยมในพื้นที่เสี่ยงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกคันกั้นน้ำเนี่ยครับ
อืมค่ะทีนี้ปัจจัยที่ส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะมันมีปัจจัยมาจากอะไรคะเพราะว่าจากการติดตามข้อมูลโดยเฉพาะทางจังหวัดสุโขทัยเนี่ยระดับน้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะคะท่านวิทูลคะ
ครับก็จริงๆแล้วปัจจัยมันก็เนื่องจากสถานการณ์ฝนตกหนักนะครับในลุ่มน้ำยมตอนบนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ตกตลอดในช่วงที่ผ่านมาแต่ทีนี้ทาง ทางสำนักงานชลประทานที่สามและสำนักงานชลประทานที่สี่เนี่ยก็มีการบริหารจัดการน้ำตามเกณฑ์ของโครงข่ายยมน้ำยมน่านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนะถึงถึงแม้ตอนบนนะครับจะลดลงนะครับที่ประตูหาดสะพานจันทร์วันนี้ที่ วาย สิบสี่ บี ศรีสัชนาลัยเนี่ย
อืม
มีน้ำผ่านก็ประมาณสักสี่ร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่ามันก็สะสมลงมายังตอนล่างนะครับในเขตอำเภอบางระกำของจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ อืมค่ะในขณะที่น้ำกำลังระบายลงมาสู่อำเภอบางระกำของจังหวัดพิษณุโลกเรานะคะในส่วนนี้เนี่ยโครงการชลประทานพิษณุโลกเนี่ยได้ดำเนินมาตรการใดบ้างในการเร่งระบายน้ำอะคะท่านคะ
ครับตรงนี้นะครับสำนักงานชลประทานที่สามนะครับโดย ท่านสมจิตทิพงษ์อำนาจศาลได้สั่งการให้โครงการชลประทานพิษณุโลกโครงการส่งน้ำและมุสายมน่านโครงการส่งน้ำนเรศวรแล้วก็โครงการส่งน้ำมุสาภัยชุมพลเนี่ยนะครับใช้ ระบบชลประทานต่างๆที่มีอยู่เนี่ยให้ระบายน้ำให้เป็นไปตามแผนจัดการลุ่มน้ำยมนะครับ
ค่ะ
ตามเกณฑ์ที่วางไว้เพื่อป้องกันผลกระทบกับประชาชนให้ได้มากที่สุดครับ
อืมค่ะทีนี้ในส่วนของอำเภอบางระกำนะคะจุดเฝ้าระวังหรือว่าจุดวิกฤตที่เราจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะคะมีที่ใดบ้างคะท่านคะ
จุดเฝ้าระวังจุดวิกฤตตอนนี้ก็ต้องจับตาที่สถานี วาย สิบหก อำเภอบางระกำครับก็เป็นพื้นที่ที่ลุ่มต่ำที่สุดแล้วก็ใกล้แม่น้ำยมนะครับโดยเฉพาะบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับแถวชุมชนที่เขาเรียกว่าชุมชนแม่ย่าหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ชุมชนหลังอำเภอบางระกำนะครับนอกคันกั้นน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องต้องจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยทางปภเนี่ยเขาก็ได้แจ้งเตือนแล้วแต่แจ้งเตือนเนี่ยแจ้งเตือนครอบคลุมทั้งหมดทั้งห้าตำบลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำบลบางระกำตำบลท่านางงามนะครับตำบลชุมแสงสงครามตำบลกุยม่วงนะครับที่อยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของแม่น้ำยมนะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ
ค่ะจุด ค่ะ ค่ะ